หลวงปู่แนะ คนเป็นหนี้แล้วไม่คืนให้ภาวนาบทนี้ เชื่อว่าหลายคนคงรู้สึก และอาจเคยคนรู้จักเข้ามาหยิบยืมเงินไปบ้าง ก่อนยืมก็อ้อนวอน ร้องขอแทบกราบเพื่อให้ได้เงินของเรามา แต่เวลาคืนกลับสลับกัน จนเราต้องแทบกราบเพื่อขอเงินคืน จนทำให้เจ้าหนี้หลายๆคนทวงเงินคืนจนท้อใจ สุดท้ายก็ได้แต่ทำใจแล้วปล่อยเงินก้อนนั้นไป ท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจโร แห่งวัดถ้ำขามสกลนคร เคยเล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่า ศิษย์ผู้หนึ่งของท่านมีความทุกข์ใจมาก เพราะถูกขอยืมเงินไป 200,000 บาท ในเวลากว่า 20 ปีมาแล้ว นับว่าจำนวนมาก สัญญาว่าจะใช้คืนเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืน จำเป็นต้องใช้ไปขอคืน ก็ปฏิเสธบิดพริ้วต่างๆนานา เจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ ได้อ้อนวอน ขอให้ท่านอาจารย์ท่านช่วยภาวนาให้ได้เงินคืน เพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่ได้คืนต้องแย่แน่ ท่านอาจารย์ท่านได้เล่าว่า ท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะบอกให้ใช้วิธีช่วยตัวเอง ทำเองตามท่านบอก แล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่ และท่านก็บอกวิธีให้เขา เขาก็ทำตาม และเขาก็ได้รับเงินคืนตามจำนวนที่ให้ยืมไป วิธีที่ท่านอาจารย์ฝั้นท่านบอกลูกศิษย์ของท่าน เพื่อให้ได้เงินคืนก็คือ ทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ให้อธิษฐานจิตขอให้ผู้เป็นลูกหนี้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิด อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ แล้วก็หยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาดไป เพ่งจิตไปที่คำภาวนา พุทโธ พุทโธ พุทโธนั่นเอง ภาวนาไปเรื่อยๆ จะกี่วันกี่เดือนกี่ปี แล้วแต่จิตของเราจะรวมได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จะได้เงินคืนตามจำนวนที่เขาขอยืมไป ท่านอาจารย์เล่าว่า 2 วันเท่านั้นศิษย์ของท่านก็ทำสำเร็จ เขามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแช่มชื่น มีความสุขและเล่าให้ท่านฟังว่า เขาได้เงิน 200,000 ที่ให้ยืมไปกลับคืนมาครบถ้วนแล้ว หลังจากทำตามที่ท่านอาจารย์สอน ท่านบอกว่าเขาเล่าว่า เมื่อเขาอธิษฐานแล้วก็หยุดคิดถึงเงิน หยุดคิดถึงคำอธิษฐาน ตั้งใจภาวนา พุทโธ พุทโธ พุทโธเท่านั้น จนกระทั่งวันที่2หรือวันที่3ต่อมา จิตก็สงบ เกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วน ไม่บิดพริ้วอีกต่อไป เขาก็ได้ใช้เงินนั้นสบายใจไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใสเมื่อสอนศิษย์ต่อไปว่า ให้พากันช่วยตัวเองตามวิธีง่ายๆที่ท่านแนะนำเถิดจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องขาดเงินอีกต่อไป การยืมเงินแล้วไม่คืนจะได้รับผลกรรมอย่างไรนั้น คุณดังตินหรือสรันไมตรีเวชนักคิดนักเขียนแนวธรรมะได้ให้ข้อคิดไว้อย่างน่าสนใจว่า ผลกรรมของการยืมเงินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะจะแปรไปตามเจตนาของผู้ยืม บางคนยืมแล้วเจตนาจะคืนแต่มีเหตุให้ไม่สามารถคืนได้ ผลกรรมย่อมแตกต่างจากผู้ที่ยืมและมีเจตนาว่าจะไม่คืนหรือบอกผลัดไปเรื่อยๆ ทำให้ผู้ให้ยืมเดือดร้อนใจเป็นกรรมทางใจ อยู่ที่จะเลือกต่อเวรหรือหยุดเวร แม้ในทางโลกจะเหมือนเราเสียเงินให้เขาฟรีๆแต่ทางธรรมคือเรายกหนี้กรรมให้เขาไปแบกแทน ให้ลองย้อนตั้งคำถามกับตนดูว่า สมควรจะโกรธแค้นตัวตายตัวแทนนี้อยู่หรือไม่ โดยเนื้อหาของบทความฉบับเต็มมีดังนี้ ยืมเงินแล้วไม่คืนผลอาจไม่เหมือนกันต้องดูที่ตัวกรรมของแต่ละคน เมื่อรู้ว่ากรรมเป็นอย่างไรก็พอจะอนุมานถูกว่า ผลกรรมน่าจะประมาณไหนรูปแบบของกรรมแปรไปตามเจตนา รวมทั้งความสามารถที่จะทำให้สำเร็จตามเจตนาด้วยเช่น บางคนยืมด้วยความตั้งใจคืน อาจมีข้อสัญญาชัดเจนว่าจะคืนเมื่อใด ให้หรือไม่ให้ดอกเบี้ย แล้วคืนได้ตามนั้น พร้อมของแถมตามข้อตกลงผลที่เกิดขึ้นทันทีคือความผูกพันในทางดี เป็นที่น่าเชื่อถือสำหรับกันและกัน ฝ่ายให้ถือว่าได้บุญที่ให้โอกาส ฝ่ายรับถือว่าได้บุญที่ได้ทำตามคำพูดมีความสุขมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ บางคนยืมด้วยการตั้งใจคืนเสร็จแล้วคืนไม่ได้ชนิดสุดวิสัยอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจโกงไม่ได้ผิดศีลข้อ2แต่ผลที่เกิดขึ้นทันทีในชาติปัจจุบันคือความทรมานใจ การขาดความนับถือตัวเองและการไม่เป็นที่น่าเชื่อถือของคนอื่น ส่วนผลในชาติถัดไปก็พอสมน้ำสมเนื้อเช่นที่ให้เงินใครยืมแล้วไม่ได้คืนเพราะสุดวิสัยของลูกหนี้เป็นต้น บางคนยืมด้วยความตั้งใจเรื่อยๆมาเรียงๆไม่ฟันธงไม่แน่ใจว่าจะคืนเมื่อไหร่คิดเผื่อไว้แค่แผ่วๆว่าเดี๋ยวมีมากๆค่อยคืนให้แบบนี้เหมือนก้ำกึ่งเพราะทำไปทำไปมีสิทธิ์พลิกจากเดี๋ยวจะคืนเป็นไม่คืนดีกว่าเอาได้ง่ายๆถึงจุดหนึ่งคนพวกนี้จะลืมความสัมพันธ์เก่าๆหมด พอเห็นตัวเลขในบัญชีที่คืนได้แต่เกิดความเสียดาย ความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจ รู้สึกขึ้นมาว่าอยู่ในบัญชีกูแปลว่าเงินกู เรื่องอะไรจะให้มันหายไปอยู่ในมือคนอื่น ความสำคัญมั่นหมายว่าของกูทั้งๆที่ไม่ใช่นั่นแหละคือมุกเด็ดที่กิเลสบงการให้ก่อบาปกันดื้อๆ ผลทันทีคือมีจิตอ่อนแอคิดอะไรแบบเด็กๆอยู่บนเส้นทางของคนเหลวไหลข้างหน้าจึงสมควรกับชะตาที่ดูเหลวไหลไร้เหตุผล วันหนึ่งเหมือนมีทรัพย์ที่ยั่งยืนอีกวันกลับมาลายหายไปราวกับความฝันเป็นต้น บางคนยืมด้วยความตั้งใจไม่คืนตั้งแต่แรกแต่มาหว่านล้อมล่อหลอกว่าจะคืนพร้อมดอกเบี้ยมหาศาลบานตะไทย ที่มายืมตรงนี้ก็เพียงเพราะอยากประชดแบงค์ที่กู้ยากกู้เย็น อันนี้ผิดศีลข้อ2เต็มๆเพราะขึ้นต้นด้วยเจตนาถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ยกให้ และการผิดแบบนี้แถมพกข้อ4มาด้วย ฉะนั้นในที่ที่กรรมผลิตผลโทษสถานเบาในโลกมนุษย์คือต้องเหมารวมทั้งผลการผิดศีลข้อ2และข้อ4รวมกัน2กระทง ผลของข้อ2คือเป็นผู้มีทรัพย์พินาศด้วยเหตุร้าย ผลของข้อ4คือเป็นผู้ถูกหลอกลวงถูกใส่ร้าย พูดง่ายๆว่ามีสิทธิ์เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งชื่อเสียงด้วยการถูกใส่ร้ายใส่ใคร หรือถูกต้มตุ๋นล่อลวงได้สารพัด แต่ข้อเท็จจริงเป็นเช่นไรที่พระพุทธเจ้าตรัสคือ คนโกหกเป็นนิจที่จะทำชั่วอะไรไม่ได้นั้นไม่มี ยิ่งถ้ามาถึงขั้นโกหกเพื่อเชือดเงินคนอื่นได้ทำให้เขาเดือดร้อนหน้าตาเฉยได้ก็แปลว่าต้องทำบาปร้ายกาจได้หนักกว่านี้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นโทษทัณฑ์ที่แท้จริงก่อนจะมีสิทธิ์ได้กลับมาเป็นมนุษย์จึงน่ากลัวกว่าที่เราเห็นกันขณะเป็นมนุษย์ ในฐานะคนถูกโกงก็ต้องระลึกด้วยว่าเกมกรรมยังไม่จบคนถูกโกงก็ต้องมีกรรมในขั้นต่อไปเมื่อทวงแล้วไม่คืน เมื่อฟ้องแล้วไม่สำเร็จเพราะมักไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกัน ที่สุดก็เหลือกรรมทางใจจะคุมแค้นอยากลงมือแก้แค้นให้หายเจ็บใจ หรือจะเลือกเชื่อว่านี่เป็นโอกาสดีชาตินี้ได้รู้จักศาสนาที่สอนเรื่องเหตุและผล ทำเหตุอย่างไรมาก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นบ้าง รู้แล้วเราจะเลือกต่อเวรหรือหยุดเวร ทางโลกเหมือนยกให้เขาได้เงินไปฟรีๆแต่ทางธรรมคือการยกหนี้กรรมให้เขารับไปแบกแทน ในเมื่อตัวตายตัวแทนมารับช่วงถึงที่ เราสมควรแค้นเคืองหรือขอบคุณ สุดท้ายนี้หากไม่อยากเสียเพื่อนจงอย่าให้ยืมเงิน เพราะการให้ยืมเงินคือการใช้เงินซื้อศัตรูนั่นเอง ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์เชื่อไม่เชื่ออย่างไรโปรดอย่าได้ลบหลู่ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ